สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EARTH-884 นะครับนะก็ไม่ได้เจอกันนานมากนะครับนะวันนี้นะครับเราก็จะมา พูดถึงนะครับนะการตีบอส Ultimate นะครับ Legend ตัวใหม่นะครับนะเป็นบอสในตำนานตัวใหม่นะครับนะตัวนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันดี จากแฟนๆ What If เนาะนะครับตัวร้ายที่น่าจะแข็งแกร่งที่สุดใน MCU แล้วตอนนี้นะครับ นั่นก็คือInfinity Ultron นั่นเองนะครับ มันคือร่างของ Ultron นะครับที่ทำสำเร็จนั่นเองนะครับนะซึ่งบอสตัวนี้นะครับเป็นบอสที่น่าปวดหัวพอสมควรนะครับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าในการตีบอสตัวนี้นะครับเราต้องเตรียมพร้อมอะไรบ้างนะครับ มีเทคนิคในการตียังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ ทีมนะครับที่ผมจะใช้ในการทดสอบให้ดูนะครับ ก็เป็นทีมโดยทั่วไปเนาะเราก็จะเน้นตัวละครทั่วไปที่ทุกคนก็น่าจะมีนะครับนะนั่นก็จะเป็น ชารอนนะครับเป็นตัว damage หลัก โดยมีไซล็อกนะครับนะเป็น leader แล้วก็จะมีไวฟ็อกนะครับเป็น support นะครับให้กับชารอนโรเจอร์เนาะทุกคนน่าจะมีนะครับนะเออลืมบอกไปในการเล่นบอสตัวนี้ต้องเป็นตัวละคร tier 3นะครับหรือว่าเป็น Awaken เท่านั้นนะครับถึงจะเล่นได้นะครับนะก็การจัดทีมก็จะประมาณนี้เพราะว่าทุกคนก็น่าจะมีนะครับนะ โอเคนะครับนะความพิเศษของบอสตัวนี้บอสตัวนี้เลือดมันจะไม่ได้เยอะเท่ากับ โนหรือว่าบอสตัวอื่นนะครับนะเลือดก็จะมี แค่ 30 หลอดนะครับนะแต่ลูกเล่นมันค่อนข้างที่จะแพรวๆนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่าด่านนี้ debuff มันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคนะครับนะเข้ามาตอนแรกนะอัลตรอนมันก็จะแปลงร่างเป็น Infinity Ultron ก่อนนะครับ ตอนนี้เราก็ตีไปตีไปตีไปเรื่อยๆนะครับนะ ให้เราสังเกตนะครับหลอดสีชมพูนะครับ หลอดสีชมพูเนี่ยจะเป็นขีดของการ Optimize ของ Ultron นะครับ เมื่อเราโจมตีมันนะครับนะไอ้ขีดตรงเนี้ยมันก็จะลดลงลดลง เราก็ตีมันไปเรื่อยๆนะครับ อย่าให้ขีดมันเต็มนะครับ พยายามหลบ debuff ที่มันเป็นพื้นสีม่วงตอนนี้นะครับนะเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ แล้วเมื่ออัลตรอนมันแปลงร่างแบบนี้นะครับนะร่างแบบนี้แสดงว่ามันจะย้ายมิติไปนะครับ เราก็ต้องหลบเพราะว่ามันจะชนเรานะครับ ตอนนี้เราก็หลบพื้นม่วงนะครับนะเทคนิคในการหลบก็คือพยายามวิ่งวนเป็นวงกลม นะครับนะเดี๋ยวเราจะรู้จังหวะเองนะครับนะเมื่อหลบได้แล้วปุ๊บมันก็จะพยายาม optimize เหมือนเดิม เราก็ค่อยๆตีมันไป ค่อยๆตีมันไป ตีมันไปเรื่อยๆนะครับนะอย่าให้หลอดสีชมพูมันเต็มเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นจะเดือดร้อนนะครับ พยายามหลบ debuff ของมัน debuff ของมันเนี่ยจะมี 6 debuff นะครับ เท่ากับจำนวน Infinity Stone นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำว่ามันมีอะไรบ้าง เนี่ย ถ้ามันแปลงร่างแบบนี้เรียบร้อยแสดงว่ามันจะเริ่ม Optimize แล้วนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดู debuff แรกของมันก่อนนะครับ โอเคนะครับ เรามาดู debuff แรกของมันนะครับ ที่จริงมันจะไม่เรียงกันนะ มันจะสุ่มนะครับนะอ่ะเรามาดูก่อนสีแดงนะครับ เป็นมณีแห่งความเป็นจริงนะครับ debuff ของมณีแห่งความเป็นจริง หรือว่า Reality Stone เนี่ยนะครับ มันจะเป็นไอ้หอกนะครับ หอกที่ ออกมาจากบนฟ้านะครับ มันก็จะทิ่มลงมาทิ่มลงมาทิ่มลงมา เราก็พยายามหลบพื้นม่วงเหมือนเดิมนะครับ ไอ้ debuff นี้เป็น debuff ที่อันตรายที่สุดนะครับ ก่อนมัน optimize ก็คือต้องหลบอย่างเดียวนะครับ อย่าพยายามไปต่อสู้กับมันนะครับนะมันแรงมากนะครับ โดน 2 ครั้งคือตายนะครับเนี่ยถ้าเป็นหอกตรงนี้เราพยายามวิ่งหลบวิ่งหลบวิ่งหลบ ถ้าจะให้ safe สุดนะครับ ตอนที่มัน optimize เราพยายามเปลี่ยนตัวอื่นลงมานะครับนะอันนี้เราก็วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งหลบนะครับ เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะครับ ช่วงที่มัน optimize เนี่ยนะครับนะเราจะสังเกตเห็นไอ้หลอดสีม่วงๆอยู่ใต้เลือดมันถูกต้องไหมครับนะอันนี้คือหลอดที่มัน optimize นะครับ เราต้องพยายามโจมตีมันหาจังหวะโจมตีมัน เพื่อให้หลอดตัวนี้นะครับมันหมดไปนะครับนะนั่นก็คือเราสามารถที่จะหยุดอัลตรอน ในการ optimize ได้นะครับนะซึ่งมันก็จะปล่อย debuff มาให้เรื่อยๆนะครับเราก็หาช่องทางโจมตี แต่ถ้าเป็น debuff สีแดงผมแนะนำว่าอย่าโจมตีนะครับนะให้เรารีบหนีนะครับวิ่งหนี เพราะถ้าเราโดนหอกตอนที่มัน optimize เนี่ยนะครับเราจะขยับไม่ได้เป็นเวลา 20 วินาที ซึ่งมันนานมากนะครับนะซึ่งมันนานมาก ถ้ามัน optimize สำเร็จปุ๊บคือตัวละครเราจะตายไปเลยนะครับนะไม่สามารถที่จะแบบ ยื้อชีวิตกลับขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นถ้าเจอ optimize ถ้าเป็นมณีสีแดงนะครับหรือ Reality Stone เนี่ยนะที่มันจะเป็นหอกทิ่มลงมาเนี่ยให้พยายามวิ่งหนีนะให้พยายามวิ่งหนีนะครับ debuff ที่2นะครับนะเป็นมณีพลังนะครับเป็นมณีสีม่วงนะครับ debuff นี้นะครับจะเป็น debuff ที่มันจะใช้มณีพลังนะครับ คือเทคนิคในการหนีก็คือเราวิ่งมาอยู่ตรงกลางนะครับหลบพื้นม่วงนะครับ ถ้าเราหนีไม่ทันนะครับ มันก็จะหยุดเรานะครับเป็นเวลา 20 วิแล้วมันก็จะ optimize สำเร็จนะครับนะเราก็จะตายนะครับนะดังนั้นไอ้ตัวนี้อย่าเพิ่งโจมตีนะ ถ้าเป็นมณีพลังก็อย่าเพิ่งโจมตีไปอยู่พื้นตรงกลางสีม่วงก่อนนะครับ นะครับต่อไป debuff ตัวต่อไปนะครับคือ Soul Stone หรือว่ามณีสีเหลืองนะครับนะถ้าเราสังเกตเห็นมณีสีเหลือง เราจะรู้ได้ทันทีว่ามันจะปล่อยพลังขึ้นมาจากพื้นนะครับ เป็นจุดเป็นจุดไปนะครับตามพื้น อันนี้ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ห้ามโดนเหมือนกัน ถ้าจะเป็นจุดที่จะเอาไป stop การ optimize ของมันก็คือไอ้ตัวนี้นะครับ สามารถโจมตีมันได้นะครับ เพื่อให้หลอดสีม่วงมันลดนะครับ อันนี้แนะนำว่าไอ้ตัวนี้สามารถโจมตีได้นะครับ แต่ห้ามโดนนะครับ ถ้าโดนก็คือเราจะถูกไม่ใช่ time freezing นะ ถูกมันแบบแช่แข็งไว้เป็นเวลา 20 วินาที ซึ่งมันก็จะ optimize สำเร็จเราก็จะตายนะครับนะแต่เราวิ่งหนีได้เพราะอันเนี้ยมันไม่ได้ถี่มากนะครับนะ อันเนี้ยเป็นช่วงที่เราสามารถโจมตีมาได้นะครับ เหมาะสำหรับการโจมตีนะครับนะถ้าเราเจอ Soul Stone หรือว่ามณีสีเหลืองนะครับนะเราก็สามารถโจมตีมันได้ บวกกับหนีไปด้วยนะครับโอเค ต่อไปนะครับจะเป็นมณีสีเขียวหรือว่า Time Stone นะครับนะไอ้ debuff ตรงนี้นะครับเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากหลบมันนะครับ ก็คือมันจะพุ่งนะครับ มันจะพุ่งใส่เราเป็นทางสีม่วงๆนะครับ เราก็หลบมัน 3 ครั้งนะครับ มันจะพุ่ง 3 ครั้งนะครับ ดังนั้นเราก็หลบมันให้ได้ แล้วเราไม่สามารถโจมตีมันได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันเป็น iframe นะครับ เป็น iframe ของมัน เราไม่สามารถโจมตีมันได้นะครับ อันนี้ก็หลบอย่างเดียวนะ ถ้าเป็นมณีสีเขียวหรือว่าเป็น Time Stone นะครับ มันจะพุ่งนะครับ เป็นเส้นสีม่วงๆนะครับนะเราก็หลบอย่างเดียว อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ หลบอย่างเดียว หลบให้ได้ ห้ามโดน ถ้าโดนเราจะถูกแช่แข็ง 20 วิ แล้วมันก็จะ optimize สำเร็จนะครับ เราก็จะตายนะครับ นะครับ debuff ตัวต่อไปนะครับก็คือเป็นมณีจิตใจนะครับ เป็น Mind Stone เป็นมณีสีเหลืองไอ Soul Stone อาจจะสีส้มนะ อันนี้อาจจะสีเหลืองนะครับ อันนี้เป็นผมจะบอกว่าเป็น Mind Stone เนาะเป็นมณีจิตใจนะครับมณีจิตใจเนี่ยหลบง่ายๆนะครับ อย่าไปโจมตีมันนะครับ ห้ามโจมตีไปอยู่ในวงที่มันไม่เป็นพื้นม่วงนะครับนะอันนี้หลบง่าย อันนี้หลบง่าย แต่ห้ามโจมตี แล้วก็ห้ามโดนพื้นม่วงได้นะครับ ถ้าโดนพื้นม่วงเราจะถูกแช่แข็งนะครับนะถูกแช่แข็งถูกไม่สามารถขยับได้เป็นเวลา 20 วินาที และมันก็ Optimize สำเร็จ ซึ่งเราก็จะแพ้นะครับ ดังนั้นก็ไปอยู่บนวงกลมนะครับที่มันไม่ได้มีพื้นม่วงนะครับนะในกรณีที่เป็นมณีจิตใจเนาะเป็นมณีจิตใจ debuff สุดท้ายนะครับก็คือมณีอวกาศนะครับหรือมณีสีน้ำเงินนะครับนะก็ไอ้ debuff ตัวนี้มันเป็น debuff ที่กวนมากนะครับนะคือมันจะแวบไปแวบมา เราก็ไปอยู่ด้านหลังมันนะครับ วิ่งไปอยู่ด้านหลังมัน เพราะว่ามันจะแวบไปแวบมาทั้งหมด 3 ครั้งนะครับ คือครั้งที่ 1 กับครั้งที่2เนี่ยคือตรงๆเลยเราวิ่งไปอยู่ด้านหลัง แต่ครั้งที่3เนี่ยมันจะกวนนะครับ ครั้งที่3เนี่ยมันจะแวบไปอยู่ไกลๆเลย เราต้องวิ่งไปอยู่ด้านหลังมันให้ไวที่สุดนะครับนะไม่งั้นเราก็จะถูก time ไม่ใช่ time freezing นะครับ ถูกแช่แข็งขยับไม่ได้นะครับ เป็นเวลา 20 วิมันก็จะ optimize สำเร็จเราก็จะตายนะครับ 3 ครั้งนะ มันจะแวบแวบ3ครั้ง ครั้งที่ 3 มันจะไปแวบไกลๆนะครับ เราหลบพื้นสีม่วงให้ได้ คือไม่จำเป็นต้องอยู่ด้านหลังอาจจะอยู่ด้านหน้าก็ได้ ห้ามอย่างเดียวคือห้ามเจอพื้นสีม่วงแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นมณีสีฟ้าหรือมณีอวกาศนะครับนะหลบแบบนี้เนาะโอเคนะครับนะ debuff ทั้งหมดนี้นะครับ ถ้าหลบไม่ได้เนี่ยเราจะถูกแช่แข็ง 20 วินะครับ จากนั้นมันก็จะ Optimize สำเร็จนะครับ เราก็จะเสียตัวละครตัวละครนั้นไปเลย ไม่สามารถที่จะหยุดยั้งมันได้นะครับนะเมื่อมัน Optimize เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะ Optimize ต่อนะครับ และยิ่งเหลือประมาณ 10 หลอดสุดท้ายเนี่ย มันจะ Optimize แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับนะไม่ให้เราตั้งตัวได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น Debuff ทั้งหมดที่ผมพูดมาตอนที่มัน optimize นะครับก็หลบให้มันให้ได้นะครับคือถ้าเป็น debuff ช่วงที่มันยังไม่ optimize นะครับนะเราจะไม่ถูกแช่แข็งนะเราจะไม่ถูกแช่แข็งแต่ถ้าตอนที่มัน optimize ปุ๊บเราจะถูกแช่แข็งนะครับนะตอนที่มันเป็นธรรมดาร่างธรรมดาเนี่ยเราสามารถโดน debuff แล้วก็ไม่เป็นไรได้แต่เลือดจะลดเยอะมากนะครับลดเป็นครึ่งหลอดนะครับนะจากนั้นเราก็จะตายนะครับเพราะฉะนั้น ทางที่ดีนะครับพยายามโจมตีไปด้วยนะครับและก็พยายามหยุดยั้งการ optimize ของมันให้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับนะว่าควรจะเล่นแบบไหน โอเคนะครับเดี๋ยวมาลองกันอีกทีนะครับนะวิธีการเล่นอันดับแรกโจมตีมันไปเรื่อยๆครับอย่าให้สีชมพูเต็มอย่าให้หลอดสีชมพูเต็มโจมตีไปเรื่อยๆพยายามแบบ ใส่ skill ใส่มันไปเรื่อยๆนะครับนะช่วงนี้โดน debuff ได้นะไม่เป็นไรนะครับมันจะพุ่งใส่ก็เรื่องของมันนะครับแต่เลือดเราจะลดเยอะแค่นั้นเองนะครับตอนนี้เรายังไม่ถูกหยุดนะครับนะตีไปเรื่อยนะครับตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยๆนะครับ skill tier 3กระหน่ำใส่ไปอย่าให้หลอดสีชมพูมันเต็มนะครับสามารถโจมตีไปได้เรื่อยๆนะครับที่จริงเลือดมันน้อยนะครับมันง่ายนะเนี่ยถ้าเป็นเจอไอ้หอกเนี่ยนะครับนะถ้าเจอไอ้หอกเนี่ยหลบทันทีอย่าไปฝืนสู้กับมันนะครับไม่งั้นตายแน่ๆนะครับถ้าเจอหอกเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนประตูมิติแล้วถ้าเป็นแบบนี้คือมันจะเข้าไปในประตูมิติแล้วก็จะชนเราเราก็พยายามวิ่งนะครับนะวิ่งหลบมัน นะครับนะคือช่วงแรกมันจะเข้าไปครั้งเดียวนะครับแต่ถ้าเป็นช่วงที่2เนี่ยมันจะ2ครั้งอย่างเนี้ยถ้า8หลอดสุดท้ายเนี่ยมัน2ครั้งนะครับนะพยายามตีนไปเรื่อยๆนะครับนะหลบวิ่งเป็นวงกลมนะครับถ้าไม่วิ่งเป็นวงกลมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้แหละเดี๋ยวเราจับจังหวะมันได้เอง จากนั้นมันจะ optimize แบบยาวๆเลยนะครับ8หลอดสุดท้ายเนี่ยนะครับนะเห็นไหมมันจะ optimize อันนี้คือร่างที่มันจะ optimize นะครับเราก็ดูว่ามันเป็น debuff อะไรสีฟ้าเนี่ยมันจะแวบแวบเราก็แวบเห็นไหม แวบแวบครั้งที่3เนี่ยมันจะกวนมันจะไปอยู่ใกล้ๆเราต้องรีบนะครับเราต้องรีบนะครับอันนี้ถ้าเป็นสีส้มนะครับนะอันนี้โจมตีมันได้เลยนะครับเพื่อที่จะหยุดการ optimize ของมันถ้าเราหยุดได้มันก็เป็นโอกาสของเราแบบนี้นะครับนะถ้าเป็นสีม่วงก็อยู่ตรงกลางใช่ไหมช่วงนี้ก็โจมตีมันได้นะครับเนี่ยแต่เป็นสีเขียวเนี่ยสีเขียวทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากหลบนะครับอันนี้คือเสียตัวละครไปเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือเสียตัวละครไปเรียบร้อยแล้วเพราะมัน optimize สำเร็จ จากนั้นเราก็เปลี่ยนตัวครับจากนั้นมันจะ optimize รัวๆเลยครับเราก็เปลี่ยนตัวมาเล่นอันนี้ผมจะเอาไซคอบลงมาเล่นแทนนะครับเพราะว่าไม่อยากเสียโรเจอร์ไปอันนี้ก็พยายามหลบ debuff ของมันนะครับไอ้แวบๆตรงเนี้ยแวบสุดท้ายมันจะกวนเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมอันนี้โจมตีมันได้เนี่ยถ้าเป็นสีส้มเนี่ยพยายามโจมตีมันได้เพราะว่า debuff มันไม่ได้ถี่มากเนี่ยเราโจมตีให้หลอดสีม่วงมันหาย ถ้าโจมตีให้หลอดสีหายหมดเราก็จะสามารถ stop มันได้เนี่ยถ้า stop มันได้มันจะกลับมาเป็น vision จากนั้นนี่คือโอกาสที่เราจะกระหน่ำ skill tier 3ใส่มัน นะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือการเล่นแบบคร่าวๆนะเห็นไหม โอเคนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับ เทคนิคก็คือช่วงแรกๆนะ เราเล่นแต่ด่านหนึ่งก่อนนะครับนะเล่นให้มันชินแล้วเราก็เก็บเวลบอสได้เยอะๆ แล้วค่อยไปเล่นด่านสูงๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ไม่ได้เล่นยากมากและเลือดก็น้อยนะครับ แต่ปัญหาของมันคือช่วงท้าย เพราะมันจะ optimize แบบรัวๆนะครับ เราก็พยายามวางแผนให้ดีว่าจะเอาตัวไหนเป็นตัว damage ตัวไหนเป็นตัวแบบ หยุด optimize ของมัน พยายามหยุดให้ได้เนาะแล้วก็หลบ debuff อย่างที่ผมได้อธิบายไปนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากสู้กับ Infinity Ultron นะครับสำหรับวันนี้ ก็ขอเอาไว้แค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แอดด้วยนะ แอดจะได้แบบมีกำลังใจมาทำให้บ่อยๆนะครับเดี๋ยวช่วงนี้จะลงคลิปให้มากๆนะครับ จะให้ได้สักสัปดาห์ละคลิปละคลิปละคลิปไปนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไป มีอะไรก็ทักมาถามได้ในแฟนเพจนะครับนะโอเค บ๊ายบาย